สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการหลอนสมองครับแล้วก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้มครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของ สามีภรรยาคู่หนึ่งครับที่ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอตั้งชื่อเป็นจอห์นกับมาเรียกันแล้วกันนะครับซึ่งจอห์นกับมาเรียเนี่ยเขาเป็นคู่หูดูโอเป็นสามีภรรยากันในการที่จะไปทำอาชีพเกี่ยวกับพวก รับซื้อของเก่าของเก่าในที่นี้คือประมาณว่าของเก่าที่มันมีมูลค่านะครับไม่ใช่ขวดพลาสติกหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับของเก่าที่มีมูลค่าพวกโต๊ะเครื่องแป้งเก่าๆพวก ชั้นไม้ตู้ไม้กระจกหรือว่าของเก่าแก่ในสมัยโบราณนะครับแล้วเขาก็เอามาบูรณะเอามาปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็ตกแต่งให้มันดูสวยงามมากขึ้นให้มันดูอาจจะทันสมัยมากขึ้นนิดๆแต่ว่ามันก็ยังคง ของเดิมของเก่าอยู่ ทีนี้ สามีของเขาเนี่ยจอห์นเนี่ยเขาได้เกิด เรื่องราวหลอนๆก็เลยเอามาเล่าสู่เว็บบอร์ดเว็บบอร์ดหนึ่งครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษแล้วตอนนั้นเนี่ย มีใครสักคนเนี่ยเอามาแปลเป็นภาษาไทยผมก็เลยอ่านแล้วก็เลยเข้าไปดูต้นฉบับผมเอ้ย เรื่องนี้มันน่ากลัวอยู่ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าต่อให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน เรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นก็คือจอห์นกับมาเรียเนี่ยนะครับเขาเป็นสามีภรรยากันที่ทำอาชีพเกี่ยวกับ รับซื้อรับขายของเก่าครับวันหนึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยนะครับเขาก็เดินเข้าไปในบ้านร้างบ้านหนึ่งครับเขาได้เดินเข้าไปเพื่อที่จะไปหาของเก่าอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วเขาก็ไปเจอพวกโต๊ะไม้นู่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วจะเอากลับมาใช้กลับมาประกอบมันก็คงจะดูไม่น่าจะมีราคาเท่าไหร่ แต่ว่า เขาเดินลงไปในชั้นใต้ดินครับ ที่ต่างประเทศเนี่ยเขามักจะทำเป็นห้องลับใต้ดินอยู่เขาเดินลงไปครับในห้องนั้นมืดมาก เขาได้ไปเจอกับกระจกบานหนึ่งครับเป็นกระจกใหญ่ๆมีแบบใหญ่มากนะครับแต่เป็นรูปทรงวงรี ขอบของกระจกนั้นจะแกะสลักด้วยไม้ที่เป็นลายฉลุอะครับแล้วก็เป็นไม้สีไม้โอ๊ก แล้วมันไม่มีฐานยึดและกระจกนั้นก็แตกด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันก็ยังคงแบบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆครับ ทั้งคู่เนี่ยเห็นก็แบบเฮ้ย ปิ๊งเลยอะว่าอันเนี้ยมันจะต้องขายได้ราคาดีๆแน่ๆเพียงแค่ว่าเขาเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมอีกแค่นิดหน่อย ทีนี้ทั้งคู่ก็ร่วมใจร่วมมือกันครับแบกไอ้เจ้ากระจกอันเนี้ยออกมาจากบ้านร้างแล้วก็ขึ้นท้ายกระบะแล้วก็เอากลับบ้านของตัวเองมา คุณจรเนี่ยเขาก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนปรับปรุง ตัวกระจกเนี่ยบ้างเล็กน้อยนะครับ มีการซ่อมตัวกระจกนะครับ เปลี่ยนแผงหน้ากระจกใหม่หมดเลย แล้วก็เอากระจกแผ่นใหม่ใส่เข้าไป แล้วก็ตัวกรอบที่เป็นไม้เนี่ยเขาก็ขัดอย่างดีลงชะแลกลงเงาอย่างดี ส่วนฐานที่ไม่มีเนี่ยเขาก็ทำฐานขึ้นมา เพื่อให้กระจกตัวนี้มันสามารถตั้งได้ แต่ว่าแกะลายฉลุเลียนแบบครับ ให้มันค่อนข้างที่จะเหมือนคล้ายๆกับเหมือนเดิมเลย ทีนี้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปครับ คือรู้สึกว่ามาเรียเนี่ยเขาคงจะปิ๊งกับกระจกอันนี้มากครับ เขาก็เลยขอจอห์นบอกว่า เฮ้ยจอห์นเนี่ยฉันขอได้ไหม ฉันคิดว่าฉันชอบกระจกใบนี้มากเลยนะ จอห์นก็อ่ะเหรอแต่คือถ้าขายมันขายได้แพงมากๆเลยนะ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่าแก่ดูมันมีราคาด้วย เราเอาไปขายดีกว่าไหม เดี๋ยวเราเนี่ยจะหาซื้อกระจกให้ มาเรียก็บอกไม่เอาจะเอาวันนี้ จอห์นก็ละอ่าโอเคโอเค ภรรยาชอบก็ให้ ภรรยานะครับก็เอากระจกใบเนี้ยไปตั้งไว้ที่ในห้องนอนของตัวเองของครอบครัวนั่นแหละครับ เขาก็ได้ไปหวีผมทำอะไรต่ออะไรอยู่ที่หน้ากระจกนั้นบ่อยๆ เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นก็คือวันหนึ่ง ตอนที่มาเรียเนี่ยเขาเข้าไปอาบน้ำแล้วก็ออกมา เขาจะต้องแต่งหน้าแต่งตาที่หน้ากระจกใบนี้ใช่ไหมครับ แล้วจอห์นเนี่ยเขาก็เพิ่งตื่นจากที่นอนมา ในระหว่างที่มาเรียเนี่ยเขากำลังหวีผมปึ๊บปึ๊บจอห์นสังเกตว่ามาเรียเนี่ยเขาหวีผมผิดปกติจากครั้งที่เคยเป็นมา เพราะปกติแล้วมาเรียเนี่ยเขาจะเป็นคนทำอะไรที่กระฉับกระเฉงว่องไว เหมือนกับว่าแต่งตัวเขาก็จะไม่ใช้เวลาในการแต่งตัวเยอะ ก็ทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จก็ไป แต่ตั้งแต่มีกระจกใบนี้นะครับ มาเรียอยู่หน้ากระจกมากขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หวีผมต้องหวีแบบช้าๆ แต่งหน้าทาปากต้องทำแบบช้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จอห์นสังเกตเห็นว่า ความผิดปกติของมีมาเรียเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นเกิดขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งที่เขาตื่นขึ้นมาจากที่นอนแล้วเขาก็เห็นมาเรียกำลังสางผมอยู่นั้น เขาเห็นเงาในกระจกครับ มันเหมือนกับว่ากรอกตามามองที่จอห์นแป๊บหนึ่ง แบบหันไปปุ๊บจอห์นมองอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วคนที่อยู่ในกระจกที่หันหน้ามาทางเนี้ย เงาสะท้อนในกระจกครับ กรอกตามามองปุ๊บแล้วก็กลับไป แล้วก็เหมือนกับยิ้มมุมปากนิดๆด้วย มันน่ากลัวมาก จอห์นก็เฮ้ย ไอ้ไอ้นี่หรือเปล่าวะแบบคือ คือมาเรียเนี่ยหันหลังอยู่ด้วย อาจจะเป็นพ่อมาเรียเนี่ยเขามามองแบบส่งสายตามามองด้วยหรือเปล่า แล้วก็อาจจะยิ้มมุมปาก คือมันก็มีแต่ว่าจอห์นเนี่ยคือไม่ได้คิดมาก พอหลังจากนั้นโผล่ขึ้นมาไม่อีกกี่วันเนี่ย มาเรียก็เหมือนเดิมครับ หวีผมสางผมในหน้ากระจกนานขึ้น เขาหวีนานขึ้นนานขึ้นนานขึ้น แล้วจอห์นก็ตื่นมาในช่วงนั้นพอดี ตื่นมามองปุ๊บ ทีนี้สังเกตได้ก็คือมาเรียกำลังหวีผมอยู่ แต่ว่าเงาในกระจกนั้นไม่ได้หวีผมครับ เธอไม่ได้หวีผม แล้วก็หันมามองจอห์นแบบเต็มๆ แล้วก็ยิ้ม ยิ้มแบบฉีกยิ้มกว้างๆเลยครับ คือมันดูน่ากลัวแล้วก็ขนลุกมาก จนจอห์นเนี่ยไปถามมาเรียว่า เฮ้ยมันเฮ้ย เธอรู้หรือเปล่า เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่ามันเหมือนกับว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่ในกระจกนี้ มาเรียก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่เชื่องช้าไปครับ เหมือนค่อยๆทำอะไรแบบช้าๆ ไม่สิ ไม่ก็โอเคนี่ กระจกใบนี้สวยดี เราชอบ มันเหมือนกับว่าเธอเปลี่ยนไป เริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยครับ จากคนที่ทำงานกระฉับกระเฉง กลับกลายมาเป็นแบบเชื่องช้า พอหลังจากนั้นไปอีกไม่นานครับ จอห์นเนี่ยเอากระจกอันนี้นะครับ ออกมาไว้นอกห้องครับ เอามาไว้ตรงทางเดิน แล้วมาเรียตื่นมาเนี่ยไม่เจอกระจกใบนี้ เขาก็เลยแบบอาละวาดเลยครับ แบบโวยวาย ใครเอากระจกฉันไปไหน ใครเอากระจกฉันไปไหน จอห์นเธอเอากระจกฉันไปไว้ตรงไหนอะไรยังไง จอห์นก็บอกว่ากระจกก็อยู่ข้างนอกไง เอาไปวางไว้ตรงนั้น เธอเอาไปไว้ทำไมอะไรยังไง คือแบบทะเลาะกันหนักมาก จอห์นบอกเรื่องราวแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อน ไม่เคยเกิดขึ้นกับมาเรีย มาเรียไม่ใช่คนที่จะชอบอาละวาดอะไรแบบนี้ เขาคิดในใจว่ามันต้องเป็นเพราะไอ้กระจกนี้แน่ๆ วันหนึ่งครับ เขาเนี่ยได้มาเห็นมาเรียอยู่ที่หน้ากระจกอีกแล้ว แต่วันนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นตอนเช้านะครับ แต่กลับกลายเป็นช่วงเกือบจะมืดแล้วด้วยซ้ำ มาเรียยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าแต่มายืนหน้ากระจก ยืนแบบนิ่งๆ ยืนมองนิ่งๆเลยครับ แล้วจอห์นก็เดินมาข้างหลังก็เลยมอง สังเกตว่ามาเรียเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทำไมเธอถึงได้ยืนนิ่งๆ แล้วก็ยืนมองกระจกอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา เขามองครับ มองมอง จนคนที่อยู่ในกระจกครับ เป็นหน้าของมาเรียนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามีสีหน้าที่เปลี่ยนไปนิดหน่อย ยิ้ม ยิ้มแบบแยะๆ ปากกว้างๆ แล้วก็สายตาที่มันดูแบบว่า ดูแบบน่ากลัว ดูโหดร้าย ดูน่ากลัว แล้วก็หันมาทางคุณจรที่คุณจรเนี่ยกำลังยืนดูอยู่ที่ข้างหลังของมาเรีย หันมาแบบยิ้มแบบน่ากลัวมาก แล้วจรเนี่ยทนไม่ไหวครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับไอ้กระจกบานนี้ เขาเลยเอาไอ้กระจกบานนี้เนี่ยออกไปไว้ข้างนอกแล้วเผาทิ้งเลยครับ มาเรียนี่ตามโวยวายโวยวายแบบร้องกรี๊ดลั่นชักดิ้นชักงออยู่บนพื้น จอห์นทนไม่ไหวครับ เขาก็เลยต้องไปเอาเชือกมามัดตัวแฟนภรรยาของเขาไว้ติดกับเสา จนกว่าไอ้กระจกบานเนี้ยมันจะถูกเผาไหม้จนเสร็จเรียบร้อย เขาเผาพอเผาทุกอย่างจนมันเป็นเถ้าถ่านเป็นจนไปหมดแล้ว เหมือนกับว่ามาเรียเนี่ยเริ่มกลับมามีสติแล้วมีอาการดีขึ้น มาเรียเขาก็สงสัยว่าเฮ้ย เขาไม่รู้สึกตัวว่าเขาเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่แต่ว่าเขา รู้เหตุผลว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงได้ชอบกระจกบานนั้นมากเขารู้สึกว่าเขาได้เจอตัวเองที่มัน ที่มันเป็นอีกคนหนึ่งในกระจกเขาก็เลยพยายามที่จะมองสังเกตแต่เขาก็ไม่ได้รู้ตัวว่า เขานั้นเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นครับ มันเป็นเรื่องที่แปลกมากแล้วก็จอห์นเนี่ยเขาก็เอาเรื่องราวบทความเนี้ย เอามาเล่าลงในอินเทอร์เน็ตเมื่อหลายสิบปีก่อน ซึ่งผมบอก น่ากลัวมากและเรื่องราวมันก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เอาละฮะถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องราวเมื่อสมัยก่อนคือมันนานมาแล้วล่ะแล้วผมก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวเรื่องนี้ที่ผมพอจำได้แล้วก็แบบเฮ้ยมันค่อนข้างน่ากลัวเนี่ยเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเอาละฮะแล้วสำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีกับผีที่อยู่บนเตียงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย